ขอประกาศ ขอขมาอโหสิกรรม อุทิศบุญกุศล และไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญผู้วายชน ได้โปรดรับทราบ ในโอกาสสุดท้ายนี้ญาติมิตรทั้งปวงของท่านในสมาคมนี้ ขอประกาศอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณแห่งท่าน หากจักได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อท่านด้วยประการใดๆขอกรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้โปรดเป็นอโหสิกรรมต่อกัน ขอให้ดวงวิญญาณของท่านได้ปราศจากมลทินเครื่องเศร้าหมองห่วงใย มีความปลอดโปร่งโล่งจากเวรภัยในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อเถิด อันหนึ่งนับแต่มรณกาลแห่งท่าน พระสงฆ์ผู้ทรงศีลภรรยาบุตรธิดาญาติมิตรวิสาสิกชนผู้เป็นที่รักแห่งท่าน ได้บำเพ็ญทักษิณาแล้วโดยสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการ ขอตั้งจิตอุทิศเจาะจงต่อดวงวิญญาณของท่านทั้งสิ้น ขอดวงวิญญาณของท่านได้โปรดรับรู้และอนุโมทนา ด้วยอำนาจแห่งกุศลผลบุญคุณความดี ที่ท่านสั่งสมไว้มาตลอดชีวิต และด้วยปัตตานุโมทนามัยที่ญาติมิตรอุทิศให้ในกราวนี้ จงรวมเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย สำเร็จแก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญผู้วายชน ให้ไปสถิตณสุคติสัมปรายภพ มีความสุขสงบอันไพบูลย์ เพิ่มพูนตลอดกาลนาน ทั้งเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพาน ในอนาคตกาลโน้นเถิด ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ บัดนี้ถึง กำหนดการทอดผ้าบังสุกุลไตร